สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ Laksamon นะคะก็จะทำการนึ่งฟักทองนะคะ วันนี้ก็จะมีฟักทองอยู่ประมาณ 3 ลูกนะคะ ที่เราจะทำทานกันเนาะทำง่ายๆค่ะ แบบง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มีฟักทองอยู่ 3 ลูก ก็ลูกก็จะอยู่ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ 3 ลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้เราก็จะหั่นแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปล้างเนาะ ไปล้างแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆ หั่นง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาหนามากเลยนะคะ แล้วก็เปลือกเขาจะบางๆนะคะ แล้วเราก็เอาเมล็ดออก ขูดเอาเมล็ดออกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ขูดทำการเอาเมล็ดของเขาออก เราจะนึ่งทั้งเปลือกเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทานได้ค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่กระมังไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการเอาไปล้างเนาะ ล้างแล้วก็ใส่หม้อใส่เครื่องซึงของเรานะคะ เพื่อที่จะนึ่ง เมล็ดนะคะแล้วก็เก็บไว้เอาไปปลูกได้นะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นแล้วก็เอาไปตากแดดก่อนนะคะให้มันแห้งให้เมล็ดมันแห้งก่อนนะคะแล้วเราก็เอาไปปลูกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็ ตัดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็แบ่งเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะแล้วทีนี้เราก็จะทำการล้างนะคะเดี๋ยวเราไปล้างฟักทองกันค่ะ แล้วก็ทำการล้างนะคะเพื่อนๆ ล้างแล้วก็ จัดระเบียบการวางด้วยนะคะ พอเราล้างเสร็จนะคะ แล้วก็ เอาไปตั้งเตาได้เลยนะคะ ตั้งเตาแล้วก็นึ่งให้สุกนะคะ แล้วก็เอามาทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราก็ทำการแบบ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ตั้งเตากันค่ะเพื่อนๆ พอสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอามารับประทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ เราเอาไปตั้งเตานะคะ